ฆราวาสก็จะบอกว่าธรรมสวัสดี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ถ้าเป็นพระสงฆ์ก็จะบอกว่า ขอความเจริญในธรรม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
หรือขออำนวยพร มาอย่างท่าน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ที่เข้าร่วม ทำบุญ ถวาย
อิมานิมะยัง
สังฆทาน
ภันเต
ในวัดเครือวัลย์วรวิหารณขณะนี้ในวันนี้
ภัตตานิ สะปะริวารานิ
โดยอาศัย เพจ
ภิกขุสังฆัสสะ
บ้านอาหารไทย ได้เป็นสะพานบุญดังที่กล่าวไว้
โอโณชะยามะ
บุญในพุทธศาสนานั้นมีอยู่3
สาธุโน ภันเต
สเต็ป
ภิกขุสังโฆ
คือมีทาน ก็เป็นบุญ
อิมานิ
รักษาศีลก็เป็นบุญ
ภัตตานิ สะปะริวารานิ
ภาวนาก็เป็นบุญ เราจะทำอย่างไรให้มันได้ 3 สเต็ป
ปะฏิคคัณหาตุ
3 in 1
อัมหากัง
ก็ท่านทั้งหลายได้ขวนขวาย
ทีฆะรัตตัง
ก็เป็นบุญ
หิตายะ
อันเกิดจากการทาน
สุขายะ
ทั้ง
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
เพจบ้านอาหารไทยด้วย และท่านที่เข้าร่วมเป็น FC เป็นลูกเพจ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่รู้จักกัน
ขอน้อมถวาย
ถ้าบุญไม่ได้จัดสรรท่านก็ไม่ได้รู้จักกัน
ภัตตาหาร
ก็เพราะบุญจัดสรร
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
อันเป็นกรรมดีได้จัดสรรให้ท่านได้รู้จักกัน
แด่พระภิกษุสงฆ์
การทำบุญนั้นโดยทานนั้น
ขอพระภิกษุสงฆ์
ได้เพื่อนเยอะ
โปรดรับ
คือทำให้รวย
ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ถ้าอยากรวยก็ต้องทำทาน รวยอะไรท่านคิดว่ารวยทรัพย์สินเงินทองของใช้ไม่ใช่
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์
รวยน้ำใจ
เพื่อความสุข
ก่ อนอื่นท่านต้องรวยน้ำใจก่อน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ใจมันต้องถึงกัน
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
รวยน้ำใจมีเพื่อนเยอะ ใครอยากมีเพื่อนเยอะต้องให้ทาน
มีมารดาบิดา
นั่นคือรวยน้ำใจก่อน
ปู่ย่าตายาย
พอน้ำใจมาคนมา
ญาติสนิทมิตรสหาย
คนมาเงินมาทรัพย์มา
เจ้ากรรมนายเวร
ทุกอย่าง ล้อมรวมอยู่ที่น้ำใจ
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
แต่น้ำใจนั้นน่ะมันเป็นหนึ่งเดียว
และทำการ
หนึ่งน้ำใจเดียวกัน
ครั้งนี้ด้วย
แต่ว่าน้ำใจนี้มันจะถูกทำลายก็ด้วยน้ำลาย ทำให้คนแตกกันก็เพราะน้ำลายปากมาก เพราะฉะนั้นท่านจึงต้องให้มีศีล นอกจากทานแล้ว ต้องอย่าปากมาก แล้วอย่าปากเสีย ต้องมีศีล ทานมันทำได้ง่ายทำแล้วแล้วเลย ดีใจไหมดีใจ ถ้าใจมันดีกว่านั้นท่านต้องสงบปากสงบคำ พูดในสิ่งที่มันดี ดีในที่นี้มันดีตัวเราด้วยดีเขาด้วยเพราะศีลมันต้องครึ่งครึ่ง ดูเราดูเขา นั่นคือศีล ไม่พลาด พอศีลเนี่ย เป็นปกติกายวาจาแล้ว ท่านก็อยากจะหาความสงบ พอท่านทำทานมามากแล้วมันตุนได้แล้วบารมีมันเต็มล้นขึ้นมาแล้วมันก็จะดันขึ้นมา ทานวัตถุทานก็ตาม ธรรมทานก็ตาม มันก็จะเกื้อหนุนให้ท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีอภัยทาน ไม่ถือสาหาความนี้อภัยทานเป็นสุดยอดของ ทานที่ท่านต้องทำ ธรรมทานเนี่ยมันให้กับคนอื่น อามิสทานให้กับคนอื่นแต่อภัยทานมันให้กับตนเอง แล้วก็จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้มีศีลมีทานมีศีลและยังไม่พอ ศีลเนี่ยทำให้คนสวย ถ้าอยากสวยต้องรวยด้วยศีล ต้องมีศีล เสร็จแล้วท่านต้อง ถ้าจะเป็นคนดีต้องมีปัญญาก็คือภาวนา ภาวนา รู้เท่าทัน โลกและอารมณ์ของตนเองตามความเป็นจริง โลกของเรานี่แหละไม่ใช่โลกของคนอื่น ทุกอย่างมันเกิดจากเราทั้งนั้น จะดีหรือจะเลวอยู่ที่ตัวเรา ถ้าเรารู้ทันอารมณ์ของเราปัญหาต่างๆมันจะตัดที่ตัวเรา นั่นคือความมีปัญญาอันเกิดจากภาวนา